ดี
เรามีคนอยู่
ไปแล้วไปแล้ว
วายดีนั่นน่ะ
ดูเดี๋ยวคอนเคลียร์เองดูนะ
ไปอยู่นะโอ้ยสองตัวไก่
ตาหนึ่ง ตาสอง ตาสาม เดี๋ยวตัวเดียวเดี๋ยวตัวเดียว ไอ้ห้าวไอ้สัตว์ไอ้ห้าวกับพี่กู ตายสี่
นรกมา
สวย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 จะเบิร์ดสวย
ตับหนึ่ง
7-1ใช่ปะ
ตับสอง
ครับโอ้ ยแบบห้าเฮีย
มาด้วย
ตัว
ที่ตายเหรอ
อ้าวอิง
ตับสาม
เฮ้ย
จะรับพอมาจะรับ รับสี่ นวตายหนึ่งนวตายสองนวตายสาม รับหนึ่ง รับสอง รับสาม เอ๊ะมาโถมละลงมาช่วยหน่อย
มันช่วยหน่อย มันโถมแล้ว มันโถมไอ้
ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง
หลังคาพี่ดีอยู่อ่ะหลังคาพี่ดี
สองชั้นเต็มเลยเนี่ยมันจะปีนคอนเต็มเลยมาช่วยหน่อย
ยิงได้ นัดยิงได้ครับ เจ็บเจ็บเจ็บ
ตายหนึ่งตายหนึ่ง ตายสองตายสอง จะตายจะตายตายสาม ยิงหน่อยดิ ตายตายตาย
โอ้โหกูเกิดกูเจอข้างหลังอีกโอ้ยควาย
โอ้ยเฮียซาร่าล้วนเลย มาดิสัตว์
ตาย
มาเต็มเลยไอ้เหี้ยเอ้ย เฮ้ย ตายตายตายระเบิด
เยี่ยแม่งไม่ขอบ ดีแล้วนะ
ไอ้หนึ่ง
สไนมา
แตกแตก
ตายตายตาย
ตาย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 
ตายตายตายหนึ่งตาย
แบงค์โหลแบงค์อยู่นี่ของ
เฮ้ยขอให้ใครของอ่ะ
เอ้า พี่ต๋องลงแทนหน่อยแม่ผมเข้ามา พี่กูจะตาย
ตายหนึ่งพี่อิงเอ้ยพี่พี่อิงเดี๋ยวรถจิ๊บอะ
ตรงไหนพี่
กูได้
โอ้
เคเนาะ
ไม่ผมไม่ได้ตั้งใจพี่
พี่ล็อกล็อก
เอาพี่ต๋องพี่ต๋อง
ล็อกมาหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อย
เฮ้ยรอ
ตายตายตาย
เห็น นัดหนึ่งตัวล็อกให้อยู่
ตายตาย
เปียมันยังไม่ตายเปีย
เล่นสเปคไม่ตายว่ะเฮีย
มี เอามีไรโป
พี่ต๋องล็อกเอ้ยล็อกให้หน่อยล็อกให้หน่อยกูจะวิ่งไปไก่มาร์คพี่ต๋อง
ตายตายตายหนึ่งตายหนึ่งตายสองตายสอง
เข้าหน้าหรือเข้าหลังอ่ะ หน้าเนี่ย
ตายตายทิศตายหนึ่ง
โอ้โหหน้าหลังเลยโอ้โห
คนไหนตายสอง
โอ้ยเหี้ยตาย โอ้ยแม่ง
ตายหนึ่ง ตายตายพี่
ตาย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  แม็กที่หมดแล้วเหรอ
เหลือในบ้านเหลือในบ้านแต่บ้านมึงเอาให้พี่เฟิร์สก่อน มุมนี้มุมเหลี่ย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 มกำแพงขาวนี่ ตายตายตาย เฟิร์สหลังเข้า หลังตายหลังตายหลังตายหลังเออวิ่งเข้าเออวิ่งเข้าพี่คอได้ป่ะน่ะ รับหนึ่งรับหนึ่ง
หน้าบ้านตัวนึงหน้าบ้านตัว
เออตายเออตาย ผมเอาเอลงมาแล้วนี่หว่า
ตอนนี้ตายเนอะโอ้ยตาย
มืดมืดไอ้นั่นมืด ตายตายตาย ตาย ตายเอลตาย รับหนึ่งรับหนึ่ง
ไปหน้ากูหน้ากู
เป็นปีมีนะ
ตาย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  ตายตายตาย ตายตาย
มีไม่ใช่แล้ว
ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง ตายตายตายปะวะตาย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 เฮ้ยพี่ไม้ไอ้เหี้ยไม่ไหว
มัน
ตาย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 
ยิงนี่ยิงเลย
ตายตาย
เออเหี้ยมันต้องวางให้ไกล มีมาแล้ว
ตายตายตาย นายยิงได้ปะกระสอบทรายอะ
ไอ้คอนระหว่างนี้มีไอ้คอนด้วยนะ
ตายตายตายพี่นายสวยข้างหน้าข้างหน้า สวยสวยสวย
คอนผมได้ปะ
ตายตาย
คอนดีดีคอนดี
เข้าแล้วเหรอ
เดี๋ยวได้ตัวดี
ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง
คอนได้
ตายสองตายสอง ตายสามตายสาม ให้มันวิ่งเข้าไปตีโพสพี่ โพสเนี่ยยิงป่ะหนึ่งสองสาม โพสตายหนึ่ง
ไอ้ปั๊มแบบประมาณ
ฟาดฟาดอ่ะ ฟาดตายฟาดตาย ตายหนึ่ง
ได้ไปแล้ว
ตายตายตาย
ใช่พี่นั่นแหละ
จะถึงแล้ว เฮ้ยคอยมีตัวเข้าไปตัว โอ้ยเฮียทีพีนาย
ตายตาย
สวย
อ้าวตายสอง ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง
เหี้ย
ตายสองตายสอง
จัง
แบงค์เอาได้ปะพี่แบงค์อะต้นไม้อะ
ใช่
เดี๋ยวเขาให้เดี๋ยวเขาให้เดี๋ยวเขาให้ ตายตายพี่แบงค์
โอ้ยเหี้ย
ต่อยกันดีกว่าพี่ ตอน200,000ต่อยกันในโรงพยาบาล
จ้า
ของเยอะบูมพี่บูมมาเทรดแม็กกับผมดิพี่บูม
โอ้แม็กยา
เฮ้ยอะ
ไอ้สอง
ตายตายอีกหนึ่งตายอีกหนึ่ง
โอ้ ผมมีชุดเต็มไม่เฉยนะมึง ที่มึงขึ้นเขากันอีกแล้ว
เฮ้ยกูได้ FB กูได้ FB
สวย
ทำไมมันเลี้ยว
กูจะตายเฮ้ย FB ตายต้องศพกู วิ่งขึ้นไปดิ
พี่คอนพี่คอนพี่
เฮ้ยมันเจอคอนเจอ
ที่กูรู้งี้กูเก็บดีดีกว่ากูไปยืนยิงต่อตั้งนานนี่กูไม่รู้มันเป็น SV
ใช่หรอ
เออกูยืนยิงตั้งนานไอ้เหี้ย
มันอยู่ตรงหินนั่นน่ะนั่นน่ะตรงหินอีกตัวน่ะไม่รู้ SVD หรือเปล่า
พี่ดีเลย สวย สวยพี่สวยพี่คอนสวยพี่5 วิ
สวยคอน
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ได้ได้ได้ชิว
สวยของพี่ไหมเนี่ยพี่
เจ้า